ร้องไห้เลยนะ
ร้องไห้
น้ำตาซึมอ่ะ
ค่ะ
คือความประทับใจมันเกิดจากใจจริงๆฝนก็คือว่า
อืม
คุณครูพอเห็นหนังสือท่านรัฐมนตรีส่งไป
ค่ะ
นะฮะท่านกนกวรรณวิลาวัลย์ซึ่งท่านเห็นจากภาพอื่นที่
ค่ะ
ก็ไม่นึกไงว่าโอ้คนบ้านนอกห่างไกลทำโครงการนี้ท่านเห็นเราก็เป็นกำลังใจแล้วก็สื่อมวลชนก็มาถาม
ค่ะ
เขาก็ยืนยันว่าทำต่อ
อืม
นะฮะแล้วก็จะแบ่งปันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม ทีนี้เห็นว่ากำแพงเพชรคราวก่อนอ่านข่าวอะค่ะ
ครับ
มีการทำในเรื่องของเสื้อ
อ๋อครับ
ปักเสื้อให้นักเรียนช่วงเปิดเทอม แล้วเห็นว่าได้รับคำชมเชยชื่นชมจากท่านรัฐมนตรีกนกวรรณวิลาวัลย์ด้วย
ชมเชยจากท่าน ครับก็เป็นความปลาบปลื้มใจของการทำงานของอำเภอเล็กๆที่มี3ตำบล
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็
อันนี้เฉพาะของทรายทองวัฒนา
ใช่ ครับ
ไอเดียใครคะ
มี เป็นโครงการที่ระดับกระทรวงเนี่ยสั่งการลงไปว่าให้ดำเนินการ
ค่ะ
ในช่วงเดือน
ช่วยเหลือ
ที่ผ่านมานะครับก็คือชื่อว่ามีแล้วแบ่งปัน
อืม
นะครับมีแล้วแบ่งปันแล้วก็เห็นว่ากิจกรรมนี้มันต่อเนื่องจากตู้ปันสุขเนาะทีนี้เราก็เห็นว่าคุณครูเนี่ยเขาทำอยู่แล้ว คือเขาเอาครูยุพินโตโทนนะครับเขาเอาเสื้อนักเรียนที่คือเขามีอาชีพเสริมคือการปักเสื้อ
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็ ถ้าคุณฝนมีเสื้อของลูกที่ต้องเปลี่ยนระดับชั้นขึ้นไป
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเสื้อเก่ามาก็มาแลกแล้วก็ปักใหม่ให้ฟรี
มาแลกกับของใหม่เลย
ที่ปักที่จะเอามาให้ปักใหม่เนี่ยก็คือปักฟรีให้เลยแต่ว่าขอเสื้อตัวเก่าไว้
อืม อ๋อ อ๋อเอาไว้ให้น้อง
แล้วก็เอา ครับแล้วก็มาจ้างเขาเลาะรู้สึกเลาะตัวละ10 บาทลงไปจ้างเขา
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาเลาะออกปุ๊บเนี่ยซักทำความสะอาดแล้วก็มาแขวนไว้หน้าบ้าน
อืม
ใครที่มาแล้วเห็นว่าเสื้อใส่ได้
ค่ะ
มีประโยชน์
ก็แบ่งปันกัน
ครับ
อืม เป็นโครงการดีมากค่ะ
ก็ ครับเสร็จแล้วก็จะมีคนเอามาแขวนเรื่อยจาก5ตัว แล้วก็สื่อออกไป
อื
นะครับ
ม
สื่อออกไปเยอะหลายแขนงมากนะครับต้องขอบคุณสื่อมวลชน
อืม ค่ะ
นะครับทั้ง สื่อออนไลน์แล้วก็ ทีวีที่ไปถ่าย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ตรงนี้ขยาย แล้วก็เราได้รับจากกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
สมุทรปราการชัยนาททั่วสารทิศเลยพอมาวางปุ๊บตอนเย็นมาแล้วเป็นครอบครัว
อืม ค่ะ
บางทีมาเป็นรถปิกอัพเลยนะจากต่างอำเภอใกล้ๆมาถึงปุ๊บก็เลือก
อืม
มีทั้งของใหม่ของเก่าแล้วครับตอนนี้
อืม มีให้เลือกเลยนะคะ
มีให้เลือกแล้วตอนนี้ก็เริ่มพอเริ่มเปิดเทอมก็เริ่มที่จะ น้อยลงเดี๋ยวเราก็ไว้เทอมหน้าต่อ
อืม อืม ก็สามารถที่จะดำเนินการโครงการนี้ได้อีกหลังจากที่
คุณ ครูก็ร้องไห้เลยนะ
ร้องไห้
น้ำตาซึมอ่ะ
ค่ะ
คือความประทับใจมันเกิดจากใจจริงๆฝนก็คือว่า
อืม
คุณครูพอเห็นหนังสือท่านรัฐมนตรีส่งไป
ค่ะ
นะฮะท่านกนกวรรณวิลาวัลย์ซึ่งท่านเห็นจากภาพอื่นที่
ค่ะ
ก็ไม่นึกไงว่าโอ้คนบ้านนอกห่างไกลทำโครงการนี้ท่านเห็น
ค่ะ อืม
ท่านก็ทำหนังสือชื่นชมไป เราก็เป็นกำลังใจแล้วก็สื่อมวลชนก็มาถาม เขาก็ยืนยันว่าทำต่อ
อืม
นะฮะแล้วก็จะแบ่งปันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
คนไทยไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ